เรื่องผีฆาตกร โดยน้อยเฉลิมก้อนแก้ว วิญญาณที่คอยหลอกหลอนผู้คนในบ้านเช่าหลังนั้นมันคืออะไรกันแน่แล้วทำไมถึง บ้านหลังนี้ก็ร้างมาเกือบสามเดือนเพราะชื่อเสียงทางผีเฮี้ยนจึงไม่มีใครกล้ามาเช่าแม้ว่าจะลดราคาเช่าก็ตามทีผีฆาตกรจนอยู่มาวันหนึ่งเราต้องการบ้านเช่าหลังนี้คิดค่าเช่าเท่าไหร่คะสองสาวซึ่งมาจากต่างจังหวัดแน่นอนล่ะเจ้าตัวต้องไม่รู้แน่ว่าบ้านหลังนี้ผีดุจึงตกลงเช่าเพราะบ้านสองชั้นแต่เช่าแค่เดือนพันเจ็ดหาไม่ได้อีกแล้วในกรุงเทพกว้างขวางดีแต่ทำไมถึงถูกนะคนพี่ชื่อการคนน้องชื่อก้อยคนพี่ทำงานอยู่ห้องอาหารส่วนก้อยยังเรียนหนังสืออยู่ซึ่งก็แน่นอนล่ะทุกคืนก้อยต้องนอนอยู่บ้านคนเดียวกว่าพี่สาวจะกลับก็ตีสองตีสามดึกคืนหนึ่งในขณะที่ก้อยกำลังนอนอยู่บ้านคนเดียวเสียงอะไรกุกกักอยู่บนเพดานความเงียบวังเวงทำให้เกิดจินตนาการไปต่างๆนานาก้อยเริ่มนึกถึงผีความกลัวเริ่มบังเกิดขึ้นในจิตใจของสาวน้อยวัยสิบห้าทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางเบาๆของผู้หญิงเสียงนั้นโหยหวนเยือกเย็นมันเป็นเสียงที่บ่งบอกถึงความเจ็บปวดโอ้ย ความกลัวเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเหงื่อเริ่มผุดขึ้นมาตามใบหน้าบางครั้งเสียงนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นหัวเราะแต่ฟังดูน่ากลัวมาก ทันใดนั้นเพดานแผ่นหนึ่งก็แยกออกร่างหนึ่งห้อยหัวลงมายังพื้นห้องกลิ่นคาวเลือดเหม็นสะอิดสะเอียนยิ่งนัก ก้อยกรีดร้องขึ้นก่อนที่สติจะดับวูบลงเพราะอาการช็อกสุดขีดช็อกทุกรายหวานตุละเอ็งเป็นเมียข้าแน่อีหนูกว่าที่เธอจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพียงฉากฉากหนึ่งที่เจ้าของบ้านจอมฆาตกรความสาวแต่งขึ้นเธอก็ถูกมันยัดเยียดความเป็นผัวให้ในขณะที่เธอเองยังสลบสลายอยู่ก้อยมารู้สึกตัวอีกครั้งก็เมื่อสายไปแล้วโถไม่น่าเลยเราไอ้ฆาตกรก้อยกลายเป็นคนเสื่องซึมโดยที่เธอเองก็ไม่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นให้พี่สาวฟังเลยเก็บเงียบเอาคนเดียวก้อยเป็นอะไรไปนะจนดึกคืนหนึ่งในขณะที่การพี่สาวกลับมาก้อยก้อยน้องพี่ทำไมก้อยถึงทำแบบนี้จดหมายข้อความในจดหมายถึงพี่การของน้องก้อยต้องขอโทษพี่การด้วยที่ก้อยตัดสินใจโง่ๆแบบนี้ก้อยอับอายชาวบ้านก้อยถูกเจ้าของบ้านหลังนี้ข่มขืนในคืนก่อนในขณะที่ก้อยอยู่บ้านคนเดียวเขาปลอมเป็นผีลงมาจากเพดานมันน่ากลัวมากจนก้อยช็อกหมดสติไปเขาจึงลงมือข่มขืนพี่การช่วยนำเรื่องนี้ไปบอกตำรวจด้วยอย่าให้มันได้กระทำในลักษณะแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นอีกเลยแก้แค้นให้ก้อยด้วยชาติหน้ามีจริงก้อยจะขอเกิดมาเป็นน้องพี่การอีกรักพี่เสมอก้อยไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้ชิงหมาเกิด มึง รุ่งเช้ามูลนิธิปอเต็กตึงก็มาเก็บศพไป วัยรุ่นสมัยนี้เอาแต่ใจตัวเอง เอะอะก็ฆ่าตัวตาย มันฆ่าตัวตายก็เท่ากับว่าความลับของเราก็ปิดตายไปด้วย <laughs> โง่จริงๆ ผู้เป็นพี่สาวก็ย้ายออกในวันต่อมา ต่อมาที่สถานีตำรวจ ไอ้เจ้าของบ้านเช่าหลังนี้มันร้ายกาจจริงๆ แต่ลำพังจดหมายฉบับเดียวจะเอาเป็นหลักฐานไปจับเขาก็ไม่เพียงพอแน่ แต่เขาข่มขืนน้องสาวของฉันจริงๆนะคะหมวด ผมเข้าใจครับ แต่หลักฐานไม่เพียงพอ ถ้าเขายื่นอุทธรณ์สู้คดี คุณจะสู้เขาไม่ได้นะ แต่ผมมีวิธี หมวดหนุ่มพูดขึ้น พร้อมกับหันไปมองทางร้อยตำรวจตรีหญิงพัดสอนตำรวจสาวแสนสวย ต่อมาที่บ้านเช่าหลังเดิม อ๋อต้องการบ้านเช่าหรือครับ ว่างพอดีเลยครับ ดูมันจ้องเราสิ จดหมายของเด็กสาวคนนั้นต้องเป็นความจริงแน่ แววตามันคือฆาตกรกามชัดๆ หุ่นสุดยอดเลย น่าเฉาะที่สุด เสร็จแล้วอีกแล้ว มึงเสร็จแน่ ดึกคืนนั้น โอ้ย เริ่มงานแล้วสิมึง เจอดีแน่ <laughs> มันเริ่มงานแล้ว เลิกกัน ว่าไงนะ มันเริ่มงานแล้วหรือ โอเค ไปทันทีเลยเปลี่ยน เมื่อตำรวจไปถึงคาหนังคาเขาเลยค่ะผู้หมวด นี่ถ้าไม่รู้มาก่อนก็คงจะตกใจ กลัวจนช็อกได้เหมือนกันค่ะ มันจัดฉากได้น่ากลัวมาก แกเสร็จแน่ ไม่มีการอุทธรณ์ใดๆทั้งสิ้น นี่ก็ภัยอย่างหนึ่งของผู้หญิง ซึ่งอาน้อยขอเขียนเตือนสติกันเอาไว้ด้วยความเป็นห่วง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทตูน ขอบคุณครับ เรื่อง ฝันอาฆาต โดยเทนกา อย่า อย่าเข้ามานะ มาลินีพยายามวิ่งหนีจากผู้หญิงนิรนามคนหนึ่งอย่างสุดชีวิต ช่วยด้วย แกจะหนีไปไหน ผู้หญิงคนนี้ถือมีดวิ่งไล่มาลินีอย่างคลุ้มคลั่งคล้ายคนบ้า ฉันจะฆ่าแก โอ้ย มาลินีวิ่งหนีจนสะดุดขาล้มลง มาลินีจึงหันไปเผชิญหน้ากับผู้หญิงคนนั้น ท่าทางที่หน้าตาดุดันอาฆาตพยาบาท เหมือนโกรธมาลินีมานานนับปี แกหนีฉันไม่พ้นแล้ว อย่า อย่า อย่าทำอะไรฉันเลย แกตายเสียเถอะ ผู้หญิงคนนั้นใช้มีดจ้วงแทงมาลินีอย่างไม่ยั้ง มาลินีสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย อย่า อย่าทำอะไรฉัน โอ้ เราฝันร้ายอีกแล้วหรือนี่ แปลกจัง ทำไมเราฝันแบบนี้มาหลายคืนแล้ว เมื่อหันไปมองศักดิ์แฟนหนุ่มก็พบว่าเขายังคงนอนหลับสนิท ศักดิ์คะ มาฝันร้ายอีกแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ทำไมถึงอยากจะฆ่าเรา เช้าวันรุ่งขึ้น ศักดิ์คะ เมื่อคืนมาฝันร้ายอีกแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะฆ่ามา มาฝันอย่างนี้มาหลายคืนแล้ว แล้วมารู้จักผู้หญิงคนนั้นไหม เคยเห็นหน้าเขามาก่อนหรือเปล่า ไม่เคย แต่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นเธอเกลียดและอาฆาตมามาก มาลินีเล่าความฝันที่ผ่านมาให้ศักดิ์ฟัง แต่มากลัวจังเลย มันก็แปลกนะ แต่มาอย่าคิดมากเลย ยังไงมันก็แค่ความฝัน อย่ากลัวเลย โบราณเขาว่า ฝันร้ายจะกลายเป็นดี อ้อผมมีข่าวดีจะบอกมาด้วยละว่าไลตกลงยอมหย่ากับผมแล้วจริงเหรอคะมาดีใจจังแล้วจะหย่ากันเมื่อไหร่คะคงจะไม่เกินอาทิตย์หน้าทนายผมกำลังจัดการให้อยู่พอจัดการเรื่องสินสมรสเสร็จก็เรียบร้อยดีจังเลยต่อไปเราก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยสักทีมาเบื่อเป็นเมียน้อยเมียเก็บเต็มทีแล้วแล้วคุณทำยังไงเธอถึงได้ยอมหย่าตอนแรกเห็นจะไม่ยอมท่าเดียวผมบอกเธอว่าผมจะเอาลูกไว้แล้วจะไม่ให้เธอเจอลูกอีกแค่นี้เหรอคะใช่แค่นี้วลัยก็ยอมหย่าแล้วเพราะวลัยกลัวจะไม่ได้เจอลูกอีกไม่ใจร้ายกับเธอไปหน่อยเหรอผมแค่ขู่เธอเท่านั้นเองคืนต่อมาขณะที่มาลินีกำลังนอนรอศักดิ์กลับจากทำงานมาลินีก็เคลิ้มหลับไปเวลาผ่านไปมาลินีตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ในที่ที่แห่งหนึ่งที่นี่ที่ไหนมาลินีมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ในห้องนี้ด้วยนั่นใครน่ะใครใครอยู่ตรงนั้นฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแก <laughs> เอ๊ะเธอเธอนั่นเองตายซะเถอะนางผู้หญิงคนชั่วอย่าเดี๋ยวก่อนเธอจะฆ่าฉันทำไมแกทำให้ชีวิตฉันพังฉันจะฆ่าแกตายซะเถอะอย่าอ้า มามาคุณเป็นอะไรหรือเปล่ามาคุณฝันร้ายอีกแล้วเหรอคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณศักดิ์คุณกลับมาแล้วเหรอคะมาฝันร้ายอีกแล้วมันน่ากลัวมากไม่เป็นไรหรอกแค่ฝันเท่านั้นเองมาไม่เป็นอะไรใช่ไหมมารู้สึกปวดหัวจังเลยค่ะผมจะไปเอายามาให้นะคุณนอนพักก่อนหลังจากศักดิ์ออกไปแล้วมาลินีก็ล้มตัวลงนอนต่อเวลาผ่านไปมาลินีก็ตื่นขึ้นมาอีกพบว่าศักดิ์ยังไม่กลับเข้ามาทำไมไปเอายานานจังออกไปตามดีกว่าศักดิ์ศักดิ์ศักดิ์คะคุณพระช่วยมาลินีพบร่างไร้วิญญาณนอนจมกองเลือดอยู่ศักดิ์เอ๊ะเธอ ไม่ต้องตกใจต่อไปก็ถึงตาแกแล้วผู้หญิงคนนี้คือคนที่อยู่ในฝันของมาลินีเธอแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเธอคนในฝันนี่ทำให้มาลินีเข้าใจว่าตัวเองกำลังนอนฝันร้ายอยู่ถ้าอย่างนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ไม่ใช่ความจริงมันเป็นแค่ความฝันเราไม่ต้องกลัวผู้หญิงบ้าคนนี้ฆ่าเราให้ตายจริงๆไม่ได้เพราะตอนนี้มันเป็นแค่ความฝันเท่านั้นเองเชิญเลยคุณอยากจะฆ่าฉันก็เชิญเลยฉันไม่กลัวหรอกงั้นก็ตายเสียเถอะแกโอ้ยโอ้ยทำไมถึงเจ็บจังเลยก็ทุกครั้งมันไม่เจ็บแบบนี้หรือว่ากว่าที่มาลินีจะแยกออกระหว่างความจริงกับความฝันก็สายไปเสียแล้วมันเป็นความจริงเช้าวันต่อมาก็มีข่าวรายงานฆาตกรรมโหดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวานข่าวเด่นเช้านี้เมียเก่าหึงโหดบุกฆ่าสามีกับเมียใหม่ตายคาคอนโดเหตุเกิดเมื่อโอ้ได้เรื่องมาเขียนอีกแล้ว ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทตูนขอบคุณครับ เรื่องทับฉันท้องทิ้งฉันตาย โดยแดนสุดสาคร พี่พศจ๊ะ เมื่อไหร่พี่จะให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอฉันสักทีล่ะ อย่าเร่งพี่นักสิพิมพ์ ให้พี่เคลียร์ปัญหากับพ่อก่อนสิ จะไม่ให้เร่งได้ไงล่ะ ท้องฉันโตขึ้นมาทุกวันนะพี่ เออน่าคงอีกไม่นานหรอก พิมพ์เตรียมใจรอได้เลยนะจ๊ะ ให้มันจริงเถอะ อย่าให้พิมพ์รอเก้อก็แล้วกัน พี่สัญญาจ้ะว่าจะไม่ให้พิมพ์รอเก้อหรอก วรพจน์กับพิมพ์รักชอบกันมานาน และแอบได้เสียกัน โดยผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายไม่รู้ จนกระทั่งพิมพ์ตั้งท้อง เธอจึงเร่งรีบให้วรพจน์มาสู่ขอ แต่ก็ถูกบ่ายเบี่ยงด้วยคำอ้างต่างๆ นานามาโดยตลอด ฮะ ว่าไงนะพ่อ พูดใหม่อีกทีสิ ข้าบอกว่าข้าไปสู่ขอหนูนาลีลูกเท่าแก่เม้งเจ้าของโรงสีให้เองแล้วนะ จริงเหรอพ่อ โอ้พ่อ ช่างรู้ใจผมจริงๆ อ้าว แล้วนางพิมพ์ลูกตาผันสับปะเลอล่ะ เองจะจัดการยังไง นางพิมพ์นะเหรอผู้หญิงใจง่ายแบบนั้น ผมไม่ได้คิดจะจริงจังกับเธอหรอกพ่อ คนที่ฉันอยากได้เป็นเมียก็คือนาลีนั่นแหละ งั้นก็ดี อีกเจ็ดวันพ่อจะจัดงานแต่งงานให้เสร็จเรื่องกันไปเสียเลย แล้วข่าวที่วรพจน์จะแต่งงานกับนารีเท่าแก่ลงสีก็ดังไปทั่วทั้งตำบล โอ้พี่พจน์จะแต่งงานกับนารีจริงเหรอนี่ ต้องไม่ใช่เรื่องจริงแน่ๆ ถ้าจริงเราจะทำอย่างไร ดังนั้นเธอจึงแอบไปพบวรพจน์เพื่อถามความจริงจากปากเขา ที่เธอได้ยินมาน่ะ เป็นเรื่องจริงทั้งหมด พี่พจน์ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ พี่ไม่รักษาคำสัญญาที่พูดกับฉัน คนใจง่ายอย่างเธอทำไมฉันต้องรักษาสัญญาด้วย เองมันใจง่ายเองนี่หว่า แล้วลูกในท้องของฉันล่ะ พี่จะว่าอย่างไร ลูกในท้องของเองก็ต้องเป็นลูกของเองสิ ฉันไม่เกี่ยว เรื่องของเธอกับฉันจบลงเพียงแค่นี้แหละพิมพ์ แต่ฉันไม่จบ เมื่อพี่ทำกับฉันได้ ฉันก็ทำกับพี่ได้เหมือนกัน เฮ้ย ถึงกับจะฆ่ากันเลยหรือไง ไม่ง่ายไปหน่อยหรืออีพิมพ์ พิมพ์เงื้อมีดที่เตรียมมา ตรงเข้าหาวรพจน์ด้วยความโกรธแค้น ฉันจะฆ่าแก ไอ้ผู้ชายสารเลว แต่วรพจน์ก็ไม่ยอมตกเป็นเป้านิ่ง เขาเบี่ยงตัวหลบพร้อมกับตบหน้าของพิมพ์อย่างแรง นี่แน่ซ่านักหรือ ว้าย ร่างของพิมพ์เซถลาล้มลงทับมีดของตัวเอง โอ้ย ไอ้พจน์ ไอ้ฆาตกร กูกับลูกจะไม่ให้แกอยู่อย่างมีความสุขหรอก พูดไม่ทันจบ วิญญาณเธอก็หลุดออกจากร่าง ตายซะได้ก็ดี กูจะได้หมดห่วง วรพจน์ไม่รู้สึกสำนึกผิดหรือเสียใจกับการกระทำของเขาเลย รีบหาจอบมาขุดหลุมฝังร่างของพิมพ์อย่างรวดเร็ว ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีใครได้พบกับพิมพ์อีกเลย และไม่มีใครรู้ด้วยว่าพิมพ์หายไปไหนตาผันผู้เป็นพ่อออกตามหาจนทั่วก็ไม่พบ นางพิมพ์ลูกกูหายไปไหนใครเห็นบ้าง จนกระทั่งวันแต่งงานของวรพจน์กับนารีมาถึง ทุกคนต่างมีความสุขกันทั่วหน้าช่างเหมาะสมกันจริงๆ ขอให้อยู่กันนานๆถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะพ่อคุณ แต่คืนวันนั้นตรงหลุมที่ฝังพิมพ์ได้ปรากฏกลุ่มควันสีขาวลอยแทรกพื้นดินขึ้นมา แล้วรวมตัวเป็นรูปร่างคน ค่อยๆชัดขึ้นเป็นร่างของพิมพ์นั่นเอง ถึงเวลาแล้วที่แกต้องใช้หนี้ชีวิตข้ากับลูกพูดจบวิญญาณของพิมพ์ก็พุ่งลอยไปยังเรือนหอของวรพจน์อย่างรวดเร็ว ในเวลานั้น คู่บ่าวสาวหลับสนิทด้วยความอ่อนเพลียจากงานกันทั้งคู่ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ใครวะ คนจะหลับจะนอน เอะอะตึงตังอยู่ได้ วรพจน์ลุกขึ้นไปดูด้วยความไม่พอใจ ใครเล่นตลกกับกูวะ โอ๊ะ เลือด เลือดใคร เลือดมึงนั่นแหละไอ้พจน์ เสียงนางพิมพ์นี่ ใช่ กูเอง พิมพ์ วันนี้เป็นวันที่กูจะมาคิดบัญชีกับมึง ที่ทำกับกูและลูกไว้ เตรียมตัวตายได้แล้ว ไม่ อย่าทำอะไรพี่เลยพิมพ์ พี่ขอยอมรับผิด จะให้พี่ทำอะไรพี่ทำได้ทั้งนั้น บอกมาเถอะคำพูดของมึง กูไม่เชื่ออีกแล้ว พ่อทางนี้หนีเร็ว เด็กที่ไหนวะนั่น แต่ไม่มีเวลาคิด วรพจน์รีบวิ่งตามเด็กคนนั้นไปทันที เด็กน้อยวิ่งนำวรพจน์มายังหลุมศพของพิมพ์ โอ้ย เหนื่อย ขอบใจมากไอ้หนูที่ช่วยพาข้าหนี ไม่เป็นไรหรอกพ่อ ใครเป็นพ่อเอง ข้าเพิ่งแต่งงาน ยังไม่มีลูกเลยนะ ก็หนูเป็นลูกของแม่พิมพ์ หนูก็ต้องเป็นลูกของพ่อสิ <laughs> เฮ้ย ผีหลอก พอรู้ดังนั้น วรพจน์ก็หันหลังวิ่งหนีทันที เท้าเหยียบด้ามจอบที่เคยใช้ขุดหลุมฝังพิมพ์ ทำให้ตัวจอบกระเด้งขึ้นมาฟันคออย่างเหมาะเจาะ ชดใช้กรรมสมใจผีนางพิมพ์ และความชั่วของเขาก็ถูกเปิดเผยในเวลาต่อมา ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทตูน ขอบคุณครับ เรื่อง พ่อกูเลี้ยงผี โดยจรกา เจตเป็นหนุ่มต่างจังหวัดเข้ามาทำงานบริษัทประกันภัยสาขาในกรุงเทพ สองสาม ปีแล้ว ก็ทำหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งเอกสาร ส่งกรมธรรม์ให้ลูกค้าตามสถานที่ต่างๆทั่วไป เพราะความรู้น้อยจึงได้ทำหน้าที่ระดับล่างสุดแต่เขาก็ภูมิใจกว่าจะเข้าทำงานได้มันก็ยากแทบเลือดตากระเด็นและมีเพื่อนชื่อธนากรทำหน้าที่เสมียนสำนักงานแต่ทั้งสองก็รักกันดีพักร้อนนี้เราจะกลับบ้านต่างจังหวัดนายไปเที่ยวกับเราไหมไปสิเราอยากไปเห็นชนบทนายอยู่จังหวัดไหนล่ะบุรีรัมย์แต่อยู่อำเภอกระสังธนากรเป็นคนกรุงเทพไม่ค่อยมีโอกาสไปต่างจังหวัดบ่อยนักจึงตื่นเต้นยื่นใบลาพักสามวันรวมวันเสาร์อาทิตย์เป็นห้าวันเราออกเดินทางเป็นหน้าฝนจึงไม่ร้อนโดยรถทัวร์ประจำทางออกจากท่ารถหมอชิดร่วมสามทุ่มที่บ้านนายมีแหล่งท่องเที่ยวไหมโอ้มีเยอะเลยเช่นเขื่อนลำนางรองปราสาทเมืองต่ำปรางกู่สวนแตงอุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งโอ้น่าเที่ยวทั้งนั้นอำเภอกระสังห่างจากตัวจังหวัดไปราวสามสิบโลอย่าเพิ่งเบื่อนะเพื่อนชื่ออำเภอฟังดูแปลกๆถึงตัวเมืองบุรีรัมย์ร่วมสว่างแล้วนั่งรถเมล์เล็กไปอำเภอกระสังใกล้เที่ยงแล้วแวะกินข้าวกันก่อนเข้าบ้านเมื่อกินข้าวแล้วจึงพากันเดินเข้าบ้านซึ่งอยู่ไม่ไกลนักและเจตแนะนำพ่อแม่ให้รู้จักกับธนากรเพื่อนผมเองครับพ่อเดินทางมาเหนื่อยๆก็พากันไปอาบน้ำอาบท่าซะแล้วมากินข้าวกินปลา เออแล้วรีบนอนดึกๆจะพาไปตีกบคืนทั้งคืนฝนตกพรำๆทั้งสองจึงนอนหลับสบายเพราะความเหนื่อยอ่อนจนกระทั่งตีห้าเจตจึงปลุกธนากรตื่นเถอะกรใกล้สว่างแล้วฝนก็ยังตกพรำๆจึงพากันเดินฝ่าสายฝนไปท้องนาซึ่งอยู่ไม่ไกลเดือนค้างฟ้าส่องสว่างรบหรู่เสียงกบร้องสนั่นทุ่งเลยคงเยอะแน่ๆจริงดังคาดกบมีมากทั้งสองจึงจับไม่นานก็เต็มคล่องแค่นี้ก็พอแล้วกรเรากลับกันเถอะระหว่างเดินทางกลับบ้านเจตก็บอกธนากรเฮ้ยกรเดี๋ยวพอถึงบ้านเราถ้าเห็นอะไรหรือได้ยินอะไรก็อย่าทักอย่าถามนะเว้ยทำไมล่ะแต่เจตไม่ยอมบอกเหตุผลเพียงแต่ยิ้มยิ้มธนาทำตามที่บอกก็แล้วกันพอถึงบ้านเจตล้างเท้าขึ้นเรือนไปก่อนธนากรจึงก้มหน้าล้างเท้าเอ๊ะนั่นใครมีเงาดำๆของคนหลายร่างกำลังเคลื่อนไหววูบวาบอยู่ใต้ถุนเรือนตรงใกล้ๆแล้วไก่ใครธนากรขนหัวลุกตัวสั่นเทิมคอตีบตันร้องไม่ออกคนนั้นไม่มีหัวรีบวิ่งขึ้นเรือนกำลังจะอ้าปากร้องเจต ปากห้ามพูดมาไปช่วยข้าทำกบดีกว่าขณะที่ทั้งสองกำลังช่วยกันลอกหนังสับกบอยู่นั้นก็มีเสียงกระทุ้งกระดานดังกึ่งกึ่งถี่ยิบเสียงใครทำอะไรเจตไม่มีอะไรหรอกนะเลิกสงสัยเสียทีเถอะก่อนเสียงสุนัขใต้ถุนเรือนเห่ากันโชกกระชั้นถี่เร่งเร้าธนากรจึงก้มลงมองที่ระยะห่างของร่องกระดานเขามองเห็นชายร่างใหญ่ชูหัวผีขึ้นมายิ้มกับธนากรแฮ่ เฮ้ยผีหลอกอากและแล้วธนากรก็ตาเหลือกแล้วล้มสลบไปธนากรสลบไปเป็นชั่วโมงกว่าจะฟื้นข้ากลัวแล้วไอ้เจตข้าอยากกลับบ้านใจเสาะไปได้นะกรไม่มีอะไรหรอกแต่ข้าเห็นผีมีแต่หัวไม่มีใครทำอะไรหรอกที่แกเห็นก็เพียงเขาไม่หยอกเล่นเท่านั้นเองเขาเป็นใครทำไมหยอกเล่นน่ากลัวจังพวกเด็กๆของพ่อข้าเองอ๋อขอแนะนำให้รู้จักพี่จันเพนพี่สาวข้าเองเขามีสามีแล้วออกเรือนไปอยู่คุ้มเหนือสวัสดีครับพี่ผมชื่อธนากรเพื่อนไอ้เจตเราทำงานที่เดียวกันตอนนี้ผมชักอยากจะกลับกรุงเทพเสียแล้วพี่อ้าวทำไมล่ะไหนเจตว่าลางานได้ตั้งห้าวันไม่ใช่หรือแต่ผมกลัวผีโอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกพ่อหนุ่มเขาเป็นผีใจดีใครมาดีพวกเขาก็ดีใจหายแถมบางทีก็มาเข้าฝันให้ลาภพารวยซะอีกบ้านเราถูกหวยกันบ่อยๆแต่ถ้าใครมาร้ายพวกเขาก็ร้ายสุดหรือบางทีอาจถึงตายก็ได้นะเย็นวันต่อมาตาสมกับแม่มณีไปงานสวดศพที่วัดคุ้มใต้กว่าจะกลับก็คงดึกและฝนที่ตั้งเขาตั้งแต่หัวค่ำก็เทจักจักกระหน่ำลงมาไม่มีท่าทีจะหยุดและยังมีสองโจรจากถิ่นอื่นเล็ดลอดลุยฝนฝ่าความมืดเข้ามาขโมยทรัพย์สินบ้านลุงโสมขึ้นบันไดไปงัดประตูบ้านเข้าไปข้างในค้นหาของมีค่าไอ้แกโสมมันซ่อนเงินไว้ที่ไหนวะมันเพิ่งถูกใต้ดินหลายหมื่นคงยังไม่เอาไปฝากธนาคารหรอกเออหาเร็วๆเถอะเดี๋ยวลูกชายมันตื่นมาเจอแปลกแท้ๆขนาดมีขโมยขึ้นบ้านแท้ๆสองหนุ่มกลับนอนหลับเป็นตายทั้งๆที่ขโมยมันลื้อค้นโครมครามแบบไม่เกรงใจเจอไหมไอ้หนุ่ม มาเองให้ข้าช่วยหา อย่ายุ่งนะ เฮ้ย เสียงใครไอ้เวียง เสียงข้าเองไอ้หัวขโมย ออกไอ้ครามช่วยกูด้วย มึงนั่นแหละช่วยกูด้วย พวกแกคนแล้วมึงต้องตาย อย่ากลัวแล้ว รออยู่ทำไมเว้ย รีบหนีเถอะไอ้เวียง กูก้าวขาไม่ออก ทั้งคู่หนีลนลานจนพลาด ตกบันไดลงมากองที่พื้นอยู่ข้างล่างอย่างหมดรูปสลบเหมือด แถมยังถูกเชือกผูกแขวนคอกับเสาบันได พอตอนดึกพอโสมกับแม่มณีก็กลับมาถึงบ้าน อ้าวเฮ้ย ใครมานอนอยู่หน้ากระไดกูวะ ไอ้เจดกับเพื่อนของมันไปไหน เจดโว้ย อยู่นี่ครับพ่อกลับมาแล้วเหรอครับ เปิดไฟแล้วลงมาดูนี่ซิ แล้วสองคนนี้เป็นใครมาทำอะไรที่นี่ ปลุกมันให้ตื่น แล้วคุมมันไปส่งให้ตำรวจแล้ว พอสองหัวขโมยตื่นขึ้นก็ตาเหลือกร้องโวยวาย โอ้ย กลัวแล้วจ้า กลัวแล้วไม่เอาแล้ว พวกเขากลัวอะไรกันวะเจดไม่มีอะไรหรอก พอทุกคนขึ้นไปดูของบนบ้านข้าวของถูกค้นกระจุยกระจาย เอ๊ะ บ้านถูกรื้อค้นขนาดนี้ทำไมเราถึงนอนไม่ตื่น เจดขับรถปิกอัพคุมสองหัวขโมยไปส่งตำรวจ และพวกมันก็ชิงกันรับสารภาพให้จับจึงหมดปัญหา ธนากรซึ่งไม่เคยเชื่อเลยว่าในโลกนี้จะมีผี แต่ตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว เจดเรากลับกรุงเทพกันเถอะทำไมรีบกลับล่ะยังไม่ได้ไปเที่ยวเลย แต่เราอยู่ต่อไม่ไหวแล้ว กลัวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่รู้ไม่เห็นจริง อย่าเพิ่งยิ้มหัว เชื่อเหอะก่อนว่าผีมีจริงๆ สาบานได้ ฝากกดซับกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับ เพราะทุกข้อความของทุกคนคือกำลังใจหลักของไทยตูน ขอบคุณครับ